สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับใครที่บูลลี่ทาเคมิจินะผมบอกเลยนะครับว่าเอามาเฮือกอย่างเดียวไม่พอนะครับถ้าไปเจอศัตรูที่เขาไม่ใช้ทีมไฟไม่มีตัวไฟไม่มีตัวไฟโหดๆเนี่ยเฮ้ยเอาไม่ลงอยู่เหมือนกันนะบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาอย่ามาเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงครับผมบอกเลยนะครับว่าในยุคที่สายการบินเฟื่องฟูมากๆเนี่ยตัวเฮือกสุดท้ายใช้ประโยชน์ได้โหดอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเฮือกสุดท้ายเนี่ยถ้าอยู่ในความสามารถ hyper นะครับมันจะติด7วินาทีส่วนคู่ combo collabo เดียวกันนะ ร่างโคนบวกครับแต่ถ้าเกิดได้เฮือกสุดท้ายในความสามารถ9ดาวเนี่ยจะติดแค่5วินาทีซึ่งมันก็ไม่ต่างกันมากนักผมบอกเลยครับว่าคู่นี้นะครับได้มานำมาเล่นกับบินดุนะซึ่งผมใช้บิน2ตัวบอกเลยนะครับว่าเล่นสบายๆอย่างแน่นอนนะครับซึ่งตู้กาชาเพิ่ม rate ใครอยากจะเสริมความโหดนะก็คือเน้นไปเลยนะครับว่าจะเอาบินดุข้างล่างก็เอามาเฮือกแบบตึงๆครับคือบางคนอาจจะแบบว่าปั้นทีมแล้วแบบมันยังสู้ไม่ได้อยากจะข้ามลีกอย่างรวดเร็วครับอาจจะใช้แค่ตัวพวกกบบินครับหรือว่าโคนี่อลิสบินก็ได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งตัวโคนี่แม่มดบินผมว่ามันใช้ได้หมดนะแต่ว่าความรุนแรงเนี่ยมันอาจจะไม่เทียบเท่ากับตัวโคนี่คริสต์มาสบินนะหรืออาจจะใช้เบลล่าก็ได้แต่ว่าพวกตัวบินประเภทที่เป็นแสงมืดเนี่ยผมจะค่อนข้างไม่ค่อยอยากจะให้ใช้กบอยากจะให้เอามาปั้นภาคพื้นมากกว่ามันจะไม่เหมือนกับตัวบินปกตินะที่ใช้กบอัลต้าเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันก็ไม่เปลืองสักเท่าไหร่ใครเล่นทางสายการบินนะบอกเลยนะครับว่าทาเคมิจินี่นำมาใช้บอกเลยว่ามันช่วยทีมได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับตู้กาชาเพิ่ม rate ใครอยากได้นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับแล้วตอนนี้รับเติมเกมอื่นๆราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ้น้ำการค้านะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยเป็นรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะเพิ่ม rate คู่เทพแล้วนะครับ ซึ่งตัวของ ทาเคมิจิอาจจะไม่ใช่คู่เทพและรอบนี้นะเป็นตัวคู่รองครับแต่ว่าเฮ้ยผมนำมาใช้จริงจังคือผมใช้นะทั้งเกมนั่นเองเกมตั้งรับนะครับคือเกมตั้งรับแน่นอนว่าเราต้องเน้นภาคพื้นครับให้มันติดเครื่องเยอะๆแล้วก็บินตีป้อมนะปรากฏว่าเฮ้ยตั้งรับชนะได้อยู่นะ นะครับบอกเลยนะครับอย่างทีมนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเขาไม่มีตัวไฟเลย ซึ่งไฟในเกมตัวโหดๆเอาจริงๆมันมีอยู่แหละแต่ว่าบางคนเขาก็เปิดไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้เติมนะครับซึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าทาเคมิจิของผมเนี่ยคือมันแทบจะไม่ตายเลยอะต่อให้ตายไปก็ติดเฮือกอยู่ดีนะครับเดี๋ยวให้ดูนะจังหวะนี้นี่ นะครับทาเคมิจินะผมยืนขวางอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับตำแหน่งยืนเขาอาจจะไม่ได้ไกลอะไรมากมายครับ นี่แต่ว่ามันไม่ตายดูครับผมตั้งใจจะเอามาติดเฮือกแต่ก็ไม่ขึ้นเฮือกขึ้นเฮือกแต่ไมกี้อย่างเดียวแล้วก็แน่นอนครับโดนตี ป้อมบึ้มครับตัวกันบินเอาไม่ไหวนะเอาไม่อยู่นะ นี่บอกเลยว่าบินเนี่ยมันดุอย่างแน่นอนนะครับซึ่งนะพอเอาไปเล่นเนี่ยก็ง่ายดายคืออย่างที่บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งบนตำนานเนี่ยทีมแห่งสายการบินเขาก็ค่อนข้างจะเยอะแยะนะครับ บางคนจัดในเกมเล่นเองนะครับบางคนจัดในเกมตั้งรับนะครับนี่ไมกี้ใหม่มีการนำมาใช้คลิปแรกวันนี้รีวิวไปแล้วนะไมกี้กับ combo P12 ผมบอกเลยนะครับว่าโหดไม่ใช่เล่น อันนี้ไมกี้เก่าครับนี่บินบอกเลยว่าบินดุเนี่ยจะเห็นค่อนข้างจะเยอะมากแต่ว่าบน top ตำนานแน่นอนครับว่าเขาคงจะไม่ใช้เฮือกเหมือนเรานะเขาก็ใช้ Ranger โหดๆตามปกตินั่นแหละแต่ว่าของเราเนี่ย นี่บินดุคือดุเต็มไปหมดเลยนะครับ บวกกับ Ranger ฮอตฮิตนะโซดานะคือมีคนถามเข้ามาว่าอันไหนบอกว่าตัว NFT เขาจะจำกัดไม่ให้เก่งอันนี้คือจำกัดแล้วนะแต่อย่างที่บอกว่าตัวต้นฉบับตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะโกงนะครับนี่ครับเพราะว่า damage ของเขาเนี่ยจริงๆมันเป็น 999 จุด cooldown skill 3 วิอันนี้คือเขาก็ปรับมาแล้วนะคืออย่างที่บอกครับว่าบางตัวเนี่ยตัวต้นฉบับมันโหดมากไปเนี่ยนะครับตัว NFT มันก็เลยโหดก็เลยกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างจะฮอตฮิตนะครับบน top ตำนานนะครับก็ต้องรอตามระยะเวลานั่นแหละอย่างที่บอกว่า Ranger ตัวไหนมันโหดพิเศษนะครับหรืออย่างตอนRe:Zero นะครับที่มีค่าแฝงเงี้ยคนที่ไม่มีคนที่เจอปัญหาก็อย่างที่บอกก็ต้องรอนะตอนสุดท้ายนะตอน Re:Zero ก็ปีหนึ่งนะครับ โอ้นี่ combo แบบแร่หนืดผมรีวิวไปแล้วนะแร่หนืดนะครับเพิ่มแร่พันนะครับค่อนข้างจะโกงมากๆผมว่ามันติดดีนะครับ นะส่วน Ranger ทั่วไปเนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเนี่ยดูนะครับว่าตัวกันบินเนี่ยถูกหยิบจับนำมาใช้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเพราะว่าสายการบินมันค่อนข้างจะเฟื่องฟูนะ มาเดี๋ยวเล่นให้ดูกันเลยนะครับ คือ เหมือนเดิมครับผมก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับว่าเน้นหาทีมที่ไม่มีตัวกันบินส่วนภาคพื้นต่อให้โหดสุดๆแค่ไหนเราก็พอสู้ได้เพราะว่าเคยขึ้นตำนานไปแล้วครับส่วนสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวถ้าเกิดว่างนะเดี๋ยวเจ้าทาเคมิจิขึ้นไปตำนานอีกสักรอบนึงแล้วกันนะ ดูเอาแล้วกันครับทาเคมิจิคือสังเกตดูแล้วนะครับว่าตัวที่โดนตายบ่อยแต่ว่าผมอย่างที่บอกครับผมใส่เกียร์แบบบางๆไปเลยครับเพราะว่าต้องการให้แร่ Ranger ครับมันน้อยๆมากที่สุดคือลดความถึกไปสักนิดนึง ลองซ่อนเลนส์กันสักทีหนึ่งนะ วัดใจครับถ้ามีการบินคือแพ้จบเลยโอกาสใช้คำว่าโอกาสแพ้มีสูงดีกว่า นะครับยกเว้นว่าแบบไมกี้มันอาจจะแบบว่าอันนี้มีการบินครับจบเลยครับ แต่ไม่แน่นะไม่แน่นะคือตอนนี้ผมพยายามทำภาคพื้นเนี่ยให้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นทางที่เฮ้ยมันสามารถที่จะ ใช้งานได้จริง นะ คืออย่างไมกี้ใหม่เนี่ยคือมันช่วยได้เยอะจริงๆนะคือมันค่อนข้างจะข้ามไปป่วนนะครับไปขัดขวางซึ่งอย่างน้อยๆสมมุติว่าข้ามไปป่วนแล้วเขาพัดกลับมาโอ้ยแต่การบินเขากันไม่อยู่อ่ะ ดูนะ นี่ครับ ตอนนี้ทีม ID4 เนี่ยมันเริ่มจะมาเป็นลูกครึ่งแล้วนะก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ยังเฮือกอยู่อันนี้คือเอาเจมโง่เง่าออกไปแล้วคือเจมโง่เง่าตัวนั้นนะคือเอามาเฮือกอย่างเดียวเนี่ยแต่ว่าทาเคมิจิตัวเนี้ยผมมองว่าเฮ้ยรีวิวไปแล้วลองไปดูแล้วกันนะเมื่อวานรีวิวไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันตีค่อนข้างจะหนักอยู่ไม่น้อยครับแล้วก็ ดูจะมีแฝงถึกพอสมควร นะดูจะมีแฝงถึกอยู่พอสมควรเลยนะครับแต่ว่า เอาตรงๆก็อย่าไปหวังจริงจังเราใช้กันเฉพาะกิจใช้กันเฉพาะทางใช้กันเฉพาะมือใหม่ใช้กันเฉพาะสายการบินนะครับ ซึ่งคนมองข้ามมีเยอะนะ พอมาเป็นเฮือกปุ๊บนะครับ โอ้โหเนี่ยคืออย่างที่บอกนะครับในยุคที่สายการบินเฟื่องฟูนะคือตอนนี้ตัวการบินถูกหยิบจับนำมาใช้เยอะมากๆแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าบางทีเนี่ย การบินก็ อาจจะเอาอยู่ก็ได้นะในกรณีที่ภาคพื้นเราดีพอนะครับเพราะว่าถ้าภาคพื้นเราดีพอเนี่ยตัวการบินนะครับมันจะทำงาน ทำงานก็ช่วยการบินได้นะครับแต่ถ้าเกิดภาคพื้นไม่ไหวนะ มีการบินโหดขนาดไหนก็เอาไม่อยู่นะครับดูนะครับว่า ทีมเฮือกอันนี้ตายแล้วโอเคเพราะว่าเขามีรีไวมีไฟครับ เป็นคนมีไฟนั่นเองครับจังหวะแบบนี้ระวังนิดนึง นะประชิดป้อมมากไปครับก็กดอมตะ save เอาไว้นะครับเล่นบินดุอย่ารีบใช้ item ต้องดูทรงดูเชิงก่อนนะครับ แต่แน่นอนครับทีมที่ไม่มีตัวกันบินก็จะเยอะนะคือผมก็จะเป็นคนหนึ่งนะครับที่ID 1นะครับกับ ID 3 ID หลักกับ ID 3เนี่ยผมจะไม่ใช้ ตัวกันบินนะครับเนื่องจากว่า Ranger มันเยอะคือก็ไม่อยากใช้หรอกคือใครใช้บินก็บินมาตีไปนะเพราะว่าบางทีเนี่ยคือเรามองว่า บางทีบินเขาดุมากจริงๆอ่ะ เราก็ไม่อยากวางการบินครับเพราะว่าวางไว้ก็กันไม่ได้นะครับ นี่แล้วดูเอานะครับเฮือกเต็มไปหมดเลยนะโดยเฉพาะเฮือกของไมกี้เนี่ยมันจะปวดมากๆเพราะว่ามันข้ามไปนะครับแล้วมันจะไปเฮือกขัดขวางครับส่วนทาเคมิจิก็เป็นตัว support ไปแล้วกัน ดูครับนี่ไปได้หมดเลย สบายสบายนะ ใครอยากจะลองใช้ครับหา Ranger แบบนี้มาเล่นดูนะ ส่วนตั้งรับก็อย่างที่บอกครับว่ามันจะยังไม่ไหวเราพยายามจะปั้นเป็นทางลูกครึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็คือให้มันเป็น Ranger ตัวภาคพื้นที่มันดุดุสักนิดหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็อย่างที่เห็นครับว่า ก็เฮือกครับดูครับ อันนี้คือดีนะถ้าเกมยังไม่เอา splash ป้อมบึ้มออกนะครับเล่นไม่ได้นะโดนระยะแบบนี้ผมตายหมดเลยครับไม่ไหวครับ แต่เรารู้ล่วงหน้าไงว่าแบบเจอแบบนี้มา bug แน่นอน bug พวกนี้เรารู้เลยครับว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องแก้นะครับพอแก้ปุ๊บก็กลับมาบินเฉิดฉายได้เหมือนเดิมครับ คือ splash ป้อมบึ้มคือมันค่อนข้างจะแบบ มาไงวะเนี่ยคือมันเป็นแบบว่ามันเป็น meta ในยุคแรกๆเลยอ่ะแล้วแบบอยู่ดีก็แบบกลับมาเฉยนะอยู่แป๊บหนึ่งนะ เห็นชัดเลยนะครับว่ามี Ranger ล่อ damage อยู่หน้าป้อมนะครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น bug แหละเพราะว่าสมัยก่อนคือประมาณเดียวกันเลยไม่ต่างเลยครับว่าถ้ามี Ranger นะครับ ล่ออยู่หน้าป้อมเนี่ยนะครับใส่นะครับค่าตีกายนะครับใส่ติด cri นะครับให้กับสายไหวพริบเนี่ยมันตีป้อมบึ้มได้เลย โอ้โหนี่แล้วดูครับ โอ้โหบอกเลยนะครับว่าเบื้องต้นนะใครจะเล่นสายการบินเนี่ยตอนเนี้ยผมแนะนำอยู่3ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับบาวฉลามด้วยความที่ว่ามันอยู่ในตู้กาชานะยังเปิดได้ตามปกติครับจังหวะการกระโดดข้ามของมันเนี่ยมันก็ข้ามไปแล้วก็ไปติดเฮือกระหว่างทางได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนไมกี้เนี่ยผมแนะนำมากๆนะไมกี้ผมจะแนะนำเป็นพิเศษเลยเพราะว่าต่อให้ไม่เล่นทางบินเนี่ยเล่นทางพื้นมันก็ป่วนในเกมบุกอ่ะค่อนข้างจะโกงมากๆส่วนเกมตั้งรับอย่างที่บอกนะว่าต้องทดสอบกันจริงๆจังๆสักพักใหญ่ๆนะครับว่า มันจะช่วยได้บ้างไหม ไม่มี combo ก็เป็นอีกเรื่องนึงครับคือไม่มี combo เรารู้กันอยู่แล้วครับว่าตั้งรับเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ดิบเถื่อนอะไรมากมาย ดูครับนี่ครับระหว่างนี้ ถ้ามันตึงมากนักเราข้ามดูไมกี้ข้ามไปขวางปุ๊บสบายเลยครับตรงนี้ผมชอบมากเพราะว่าบางทีเนี่ยผมเจอนะครับอนูบิสคืออนูบิสเนี่ยยังเป็น Ranger ตัวตึงนะผมว่าตัวอนูบิสเนี่ยมีไว้ในทีมเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่มีอยู่นะครับไม่ว่าเป็นเกมบุกหรือเกมตั้งรับเนี่ยเฮ้ยมันช่วยเยอะนะเพราะว่า summon ของมันเนี่ยยังค่อนข้างจะเกรียนมากๆคือถ้าเราไม่มีตัวข้ามออกไปอย่างนี้นะ เจอ summon เนี่ยโอ้โหตุ๋ยป้อมแตกได้นะครับ summon มี damage นะ summon ตีป้อมแรงด้วยนะครับ แล้วก็ summon ของมันเนี่ยก็แบบค่อนข้างจะตึงแล้วก็ ถ้าสมมติแบบมีตัวเยอะอ่ะผมถึงบอกว่าอย่างตัว อนุบิสเนี่ยขึ้น9ดาวมันได้ประโยชน์เยอะนะ เพราะว่ามันติด summon 100% นะครับ สล็อตอีกตัวหนึ่งพวกประเภท summon เนี่ยเดี๋ยวไว้ค่อยจับมารีวิวอีกครั้งแล้วกันนะพวกประเภท summon เนี่ยผมมองว่า อนุบิสกับสล็อตเนี่ยคือเถื่อนเลยครับอย่างเถื่อนเลยจริงๆนี่นะครับ อย่างผมเนี่ยโชคดีว่ามี Goblin Slayer อยู่ด้วยนะก็เลยเอามาเฮือกนะครับ ส่วนฝั่งหยุด5วินาทีเนี่ย ใจจริงก็ อยากหยิบมาใส่แต่ว่าใช้แบบนี้ไปก่อนคือด้วยเอมิเลียผมทำ9ดาว max นะ นี่ให้ดูครับเล่นไปให้ครบเลยครับว่า เฮ้ยมันเล่นง่ายจริงๆนะ จังหวะ item เนี่ยอาจจะแบบว่าดูจังหวะดีๆนิดนึงว่าจังหวะไหนอาจจะแบบกดอมตะ save ชีวิตไว้แป๊บหนึ่งแล้วตีป้อมหรืออาจจะลงน้ำแข็งนะแต่ว่าพัดก่อนนี้จะไม่แนะนำเลยนะ หรือใช้ item ก่อนเนี่ยสำหรับคนที่เล่นทางบินดุนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับเราแนะนำให้ ยื้อครับ ยื้อเอาไว้เท่านั้นที่ครองโลกนะครับ นี่ครับไมกี้ใหม่ครับเบียดไมกี้เก่าหลุดไปอยู่ทีม B เลยครับนี่แล้วดูตายไม่เป็นไรครับ ก็มันตายอยู่เยอะจริงๆนี่ผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยเรื่องการใส่เกียร์ถึกมากๆนะครับมาแบบหลบร้อยต้านร้อยบางทีมันไม่มีถึงขนาดนั้นนะเราก็ต้องประยุกต์ใช้กันบ้างครับ ส่วน Ranger แบบประเภทยืนไกลๆหน่อยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันจะ ปรับเกียร์ลดขนาดลงมาได้ในเรื่องของความถึกเพราะว่าส่วนใหญ่นะ Ranger นะเอาตรงๆนะพวกที่แบบยืนไกลมากๆเราจะเห็นว่าความเปราะบางเนี่ยมันก็จะสูงคือเกมก็มักจะทำให้มันสวนทางกันสักนิดนึง ไม่ใช่แบบ Ranger จะต้องแบบครองโลกเลยครับดีทุกอย่างนะหายากครับยุคนี้นะครับ ดูกันครับนี่ไต่ลีกกันตึงๆนะ คือบางคนอาจจะแบบว่าเสียเวลาปั้นทีมอยู่ตั้งนานครับแล้วก็โหขึ้นไปไหนก็ไม่ได้ครับดันลีกก็ไม่ได้นะ มาเล่นทางบินดุนะครับแป๊บเดียวครับไปเลยครับแต่ก็ยังเน้นย้ำนะว่าถ้าเราเวลยังไม่สูงมากนะครับแล้วก็จะไปขึ้นตำนานหรือแม้กระทั่งไปขึ้น top Master 1เนี่ยเรายังใช้คำว่าต้องระวังอยู่นะเพราะว่าคำสั่ง AI ยังอยู่อันนี้เราเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าคำสั่ง AI ยังอยู่ซึ่งถ้าเกิดโดนแบนโดยคำสั่ง AI เนี่ย ผมบอกไปแล้วว่า AI มันไม่รู้จักใคร ต่อให้เป็น TKrangers หรือต่อให้เป็น ID ทีมงานก็โดนได้ถ้า AI มันตรวจจับเจอนะครับเพราะว่า AI มันถูกเขียนคำสั่งไว้แบบนั้นน่ะยังไงมันก็ต้องโดนครับซึ่งถ้าเกิดโดนจากคำสั่ง AI เนี่ยส่วนใหญ่มันจะตรวจสอบชั่วคราวคือ7วันคือยังไงก็อยู่ในขั้นตอนนั้นนะ7วันนะเพราะว่าต่อให้แบบเราเป็นใครก็ตาม ระบบมันตรวจจับได้นะครับทางฝั่งผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ต้องดึงไปตรวจสอบก่อนยังไงก็ต้องอยู่ในระยะ7วันพอดีนะครับพอ7วันปุ๊บอ่ะตรวจสอบเรียบร้อยนะครับถ้าสมมติเราแจ้งเข้าไปว่าเฮ้ยเราไม่ได้โกงนะนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย7วันเดี๋ยวก็ปลดออกมานะครับเพราะว่าคำสั่งมันยังอยู่ฉะนั้นตรงนี้ผมบอกว่าระวังมันเสียเวลาอยู่เหมือนกันนะ7วันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าทำไมคำสั่งพวกนี้มันยังถึงต้องมีอยู่เพราะว่าพวกที่โกงทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเวลน้อยๆกันนะครับเขาก็เลยต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คือ ID คือเกมเขาก็จะรู้ครับว่าแบบเฮ้ยคนที่มันปั้น ID มาเนี่ยมันก็โกงนะครับแล้วก็ขึ้นไปรับ Ruby ลีกสูงสุดก็คือ Master 1ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเวลมันก็จะไม่เยอะเห็นไหมล่ะเวลไม่เยอะตรงนี้เขาก็เลยต้องเขียนคำสั่งเอาไว้เพื่อที่จะให้แบนแล้วก็มักจะโดนอย่างรวดเร็วด้วยนะแต่ว่าคนโกงจริงจังเนี่ยมักจะรอดเพราะว่าตรวจจับไม่ได้คือผมยกตัวอย่างไปแล้วถ้าคุณทำความเข้าใจได้คุณก็จะพอเข้าใจนะว่าสมมุติว่าตำรวจตั้งด่านอยู่โอ้เรามาทรงแว้นมาทรงซ้อมาทรงเอครับตำรวจก็ตรวจก่อน เราอาจจะไม่ผิดจริงก็ได้แต่ยังไงเขาก็ตรวจไปก่อนแต่บางคนแบบโอ้โหขับรถหรูครับใส่สูทผูกไทมานะครับแต่ว่าอาจจะโกงแบบนี้ตำรวจก็จะแบบว่าสวัสดีครับผ่านไปได้เลยครับอะไรประมาณนี้เป็นการยกตัวอย่างฉะนั้นเนี่ยระบบมันเขียนเอาไว้นะครับบางทีคือเขาหลีกเลี่ยงนะครับการตรวจสอบหรือเขารู้ว่าไอ้แบบไหนเนี่ยที่มันจะไม่ตรวจสอบหรือบางทีมันฟลุกจริงๆหรือบางทีคนทำมาคือคนทำมามันก็จะเก่งจริงๆอยู่แล้วอ่ะมันก็คือหาวิธีโกงนะครับเหมือนแบบ เทคนิคทุกวันเนี้ยโอ้โหมิจฉาชีพทุกวันนี้นี่คือเยอะมากจริงนะโทรเข้ามาระวังดีๆอย่างที่บอกครับว่าอย่างเงี้ยมันตรวจสอบตรวจจับไม่ได้เพราะว่ามันหาวิธีหลีกเลี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นตามปกติแต่ว่ามันมีคำสั่งเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการเล่นบินดุระวังหน่อยเรื่องของเวลน้อยๆนะครับคือเขาก็ยังแก้ไม่ได้แหละคือเอาจริงๆก็อยากจะให้ แก้หรือในกรณีที่แบบว่าบังเอิญโดนจากคำสั่ง AI เนี่ยก็ให้มันไวสักนิดนึงอันนี้คือเขาก็เลยตั้งมาว่าแค่7วันนะเบื้องต้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่านโยบายตรงนี้จะแบบได้รับการแก้ไขไหมส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้รู้ว่าอย่างสมมติเราใช้ไลน์อยู่นะมันจะขึ้นตลอดนะว่าระวังคน แฮ็กนะครับระวังคน สแปม scam นู่นนี่นั่นนะอะไรประมาณนั้นเนี่ยในของไลน์เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้จะขึ้นเตือนมาเยอะมากฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งตรงที่ว่า 403มีผลเยอะนะเชื่อมโยงมาถึง 403 แล้วว่าวันนี้ก็ยังมีอยู่นะ 403 ครับก็อย่างที่บอกนะว่าคือด้วยเกมนะครับมันขึ้นตรงอยู่กับ LINE และแอปพลิเคชัน LINE เนี่ยมันก็จะมีแบบนี้แหละมันจะไม่เหมือนเกมอื่นนะที่เขาก็มีแค่ส่วนของเขานะครับมันก็เลยมีระบบการจัดการที่แตกต่างกันออกไปก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนนี้นะ ถ้าคุณหัวเราะในวันที่ผมเอาฮานะอย่ามาเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงนะผมว่ามันยืนได้อยู่เหมือนกันนะในกรณีที่ถ้าไม่เจอตัวไฟ นะครับหรือว่าเจอตัวไฟที่ไม่ได้โหดมากนักนะเนื่องจากว่าไม้อะในเกมอะเรารู้กันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่แบบว่าจริงๆ Ranger แบบกระจอกงอกง่อยมากๆนะครับแต่พอเป็นไม้ปุ๊บเฮ้ยมันดูฮึดมันดูตึงขึ้นมานะส่วน skill ก็อย่างที่รีวิวไปแล้วครับ skill 1นะครับไม่ buff หน้าป้อม ก็มีจุดดีตรงที่ว่าถ้าเรามีตัว buff วิ่งในทีมไอ้นี่ก็จะดาหน้าไปเลยนะให้โดนต่อยหน้ายับนะครับแล้วก็ยืนเฮือกอยู่นะอันนี้ก็เป็นข้อดีในการใช้งานนะครับว่าไม่ buff หน้าป้อมก็ใช้ได้นะครับส่วน damage นะครับก็ไม่ทะลุไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรก็มาเน้นเฮือกสุดท้ายติด7วิธีนะครับค่อนข้างจะโกงมากๆนะครับส่วนความสามารถ9ดาวครับจริงๆเนี่ยถ้าสมมติขึ้น9ดาวแล้วได้เป็นร่างโคลนก็จะยิ่งโกงมากขึ้นอยู่เหมือนกันแต่คราวนี้คืออีก2ความสามารถอ่ะมันไม่คุ้มเสี่ยงนะอันนี้ผมใช้คำว่าอย่างเงี้ยขึ้นความสามารถไปดูคลิปแรกแล้วกันนะผมอธิบายไปนะครับว่าขึ้น9ดาวเนี่ยมีอะไรรองรับเยอะมากพอไหมอย่าง2อันเนี้ยผมไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าไม่เสี่ยงที่จะขึ้นคือยากที่จะได้ร่างโคลนนะครับแล้วก็ตัว reset ไม่มีด้วยแล้วก็ไม่กล้าไม่อยากใช้กับ Ranger พวกแบบนี้เราต้องการที่จะไปใช้ตัวที่มันต้องการความตึงมากกว่านี้นะครับ ใครเห็นแล้วสนใจอยากได้นะ มีบินดูอยู่แล้วครับเดี๋ยวจะเสริมนะ Ranger ตัวใหม่เพิ่ม rate คู่เทพนะครับคู่รองก็จะออกก็ได้นะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับร้านค้าจนเป็นถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะครับก็ ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android ก็จัดได้เลยครับตอนนี้รับเติมเกมอื่นนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมจังหวัดต้องร้านเจ้น้ำการค้าครับเดี๋ยวไปเรื่องร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมไปจัดได้เลยครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ